ครับสวัสดีครับทุกคนครับก็ วันนี้ มา นวดข้าวครับด้วยเครื่องขนาดเล็กครับเป็น ก็ใช้งานครั้งแรกครับ ถ่ายคนอื่นที่เขาใช้งานมาก็ หลายคลิปแล้วครับแต่ว่า ไม่ได้ลองด้วยตัวเองครับ ก็เลยไม่รู้ ปัญหาในการใช้งานครับ วันนี้ก็จะมา พูดในรายละเอียด ให้พวกเราได้รู้กันครับ เครื่องนี้เป็นเครื่อง นวดข้าวขนาดเล็กครับแล้วก็ เป็นแบบในตะแกรง ชั้นเดียวครับ ผมจะใส่ประมาณ ก็กำมือครับนี่ครับใส่ประมาณกำมือนี้ครับ นี่ใส่ประมาณนี้ครับ สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ครับเพราะว่า ถ้าเราใส่ทีละนิดครับ ไอตัวลูกกลิ้งด้านในครับไม่มันก็สามารถที่จะ ดันให้ข้าวผ่านไปด้วยง่ายครับ แล้วก็จะไม่เกิดพวกเศษฟางครับเป็นท่อน เล็กๆครับที่ ไอตัวที่พัดลมไม่สามารถดูดขึ้นมาได้ครับ ก็จะทำให้ข้าวของเราครับสะอาดขึ้น ในงบที่จำกัดครับ ถ้า ใครที่จะเอารุ่นไอตะแกรงชั้นเดียวก็ไปใช้งานครับ ก็ต้อง หาวิธีการปรับ ทำยังไงที่จะไม่ให้เศษฟางครับ เกิดขึ้นเยอะครับ ถ้าเศษฟางเกิดขึ้นได้ น้อยครับ แล้วก็ มีเฉพาะพวกไอเศษเล็กๆแล้วก็เป็นข้าวลีบจริงๆครับแล้วก็ ฝุ่นผงครับ ถ้าแก้ปัญหาตรงจุดนี้ได้ครับ ก็ถือว่าการใช้งานก็ผ่านครับ ใช้ทีละนิดครับใส่เข้าไปทีละนิดละนิด เนี่ยครับแบบนี้ครับประมาณนี้ผมจะใส่ประมาณนี้ครับ ผมจะใส่ประมาณกำมือแบบนี้ครับนี่ครับกำมือแบบนี้ นี่ครับ ก็ถือว่าข้าวก็ได้สิออกมาก็สะอาดพอสมควรครับ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับเศษแบบนี้ครับจะไม่สามารถดูดขึ้นมาได้ครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมว่า นี่ครับ แต่อาจจะมีบ้างครับ นิดหน่อย ก็ถ้าเป็นเศษเล็กๆพวกนี้ครับก็เอา พวกลงสีก็ไม่น่ามีปัญหาครับเพราะมีตะแกรงร่อนอยู่แล้วครับ นะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งครับนี่คือครับ ส่วนที่ ด้านที่พางออกมาครับตรงนี้ครับ ผมเอา ผ้าเต็นท์ ผ้าเต็นท์นะครับมารองไว้ครับเพราะว่า นอกจากมันจะมีเมล็ดที่เป็นเมล็ด ดีๆอยู่ครับออกมาด้วยครับ วิธีแก้ปัญหาก็คือ พอเราเสร็จครับเราก็เอาตรงนี้ครับใส่กลับไปในเครื่องอีกรอบหนึ่ง ก็ไม่มีปัญหาครับ นี้ก็ไม่มีปัญหาครับแก้ปัญหาได้ครับก็เอาใส่เข้าไปอีกรอบหนึ่ง นะครับเดี๋ยวผมขอ เตรียมเครื่อง และผมจะ ลองนวดให้ดูครับ นะครับก็อีกนิดนึงครับ คือข้าวเราจะต้องเกี่ยวให้สั้นที่สุดนะครับ เพราะว่าจะนวดได้ง่ายครับ แล้วก็ไม่มีปัญหาในการที่ ไปติดหรือไปพันตัวลูกนวดลูกโม่ครับ แล้วก็สำหรับความไวครับ ผมก็ว่า ใช้ได้ครับก็อยู่ที่เราป้อนนะครับถ้าเราสามารถที่จะป้อนได้ไวครับ ก็จะทำให้ ได้ปริมาณข้าวมากขึ้นครับ ก็จะมี คนใช้งานเครื่องที่เป็น แบบตะแกรงสองชั้นนะครับอยู่ใกล้ๆครับเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูครับ นะครับก็เครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องแบบ ตะแกรงสองชั้นนะครับ ก็ ระบบตัวลูกนวดก็น่าจะดีกว่านะผมว่า คือ ในเรื่องของ พันตัวลูกนวดนะครับไม่ค่อยมีปัญหาครับ ไอตัวพัดลมก็จะใช้วิธีการเป่า ผ่านครับเป่าผ่านตะแกรงชั้นล่างครับ ให้พวกเมล็ดลีบแล้วก็เศษฟางครับออกด้านหน้าครับ แล้ว ไอ ตัวลูกนวดครับก็จะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของ เมล็ดดีครับ ออกด้านหน้าครับผมดูแล้วครับมีแต่เมล็ดลีบครับ ไอตัวตะแกรงตัวแรกครับที่อยู่ใต้ลูกนวดครับก็จะโผล่ออกมาด้านนอกครับ ก็จะทำให้ ไม่ค่อยไม่มีครับเมล็ดดีๆครับออกมาด้วยครับ ซึ่งไอตัวตะแกรงชั้นเดียวครับ ก็จะไอตัวตะแกรงที่อยู่ใต้ลูกนวดครับก็จะ
เต็งเต็ม เราไปเดียวตั้งแต่เอาลงมาหลุมนี่
อยู่แบบ
แบบมีลงเลยนั่นพอมันพอมันต่ำมัน
เสมอกับ ไอตัว ไอลูกนวดพอดีครับมันทำให้ มีเมล็ด
นี่ผมเอา
ดีๆครับออกมาด้านนอกครับ
พยางห้อมกำนะครับ
ผมหามาเอาอันเนี้ย
แล้วผมมันเต็งอ่ะแล้วหัวกลับก็ใส่ได้มันเป็นไตอ่ะ
นี่ อันนี้ อันนี้ ตะวานี่เต็มปิดเนี่ยเขาว่าเอ๊ะเขาจะเอาออกจะไหน เป็นว่ามันบโยกมันได้อัดเขานี่เต็มนี่ พอเอาลงจากรถเข็นมาเนี่ยหอนะมีเลยนะ นี่อัดเต็มนี่โอ้ก็
อันนี้มันถึงเอาบังที่นี่แหละ
บางจานนะ
อ๋อบังบ่ฮืออัน
เฮ้ย
เม็ดเข้าเสด็น
แม่น
ตัวนี้มาฮือเม็ดเข้าเสด็น
อันนี้กับบังนี่นี่กับบังนี่ บังไม่เข้า แต่มันเสียงมันมาอัดนี่
แม่น เอ้ผม แสดงว่าผมพอตั้งหน้านี่มันแบบมีนี่ว่า
เต็งอยู่นู่น
น้องเอาอันชาเย็นมาสี่กล่อง
นี่เขาพอมันโอกาสที่จะลดมันมีเพราะมันส่งเข้ามานี่ อันนี้มันเป็นจานส่งเข้ามาเนี่ย
มันเป็นพัดลมเป่าเข้าขึ้นมา
แล้วมันก็มีของมีอย่างอื่นมีออกข้างให้นี่นี่ ออกนี่
อันนี้นี่ติงเนาะนี่เนาะ
เต็งเต็ง นี่เต็ง เนี่ยตั้งเนี่ย
นี่มันเอาลูกไหนมาเนี่ย อ๋อนี่กันนี่
มันกระเด็นออกเนี่ยออกเนี่ยแต่มันเฮาก็จะใส่เอาเกิง ตั้งเกิงตั้งนั้นเฮาเอาตั้งเกิงนี่เขาจะเอากลับไปใส่ใหม่
อ๋อ
เอากลับไปส่งให้ใหม่
ก็ผมข้างหลังบ่มีครับ
อ๋อ อันนี้มันลงเนี่ย มันลงมาจากไหนเหมือนกันนะ อ๋อก็ไม่ได้พอ
อันนี้ นี่เต็งครับเนี่ย
แม่นอันเนี้ยอันนี้แต่เจ้ามันบ่หมุนจ้ะ พอมันไอ้นั่นมันแบบ
อ๋อก็เลยเตะเอาตัวนี้ออก
เตะตอนนี้มันเต็มนี่อ่ะอันนั้นมันบ่โยกเอาไว้รถเข็นอ่ะ ก็เลยเตะอันนี้ลงนี่โซ่ เต็มอัดเต็มนั่น มันมาส่งมาให้ พอเตะนี่ปุ๊บโอ้เหมือนว่ามันอัดอยู่นี่
เอาด้านหลังนี่เนาะ
ตัวกระปักเขาคมตัวเป็นช่างอยู่แล้ว
พัฒนา หาวิธีเอามันดึงได้
ก็ช่างนะ
หาวิธีใส่พัดลมมันขึ้นบน
แต่ ผมได้ตอนแรกมาได้ตอนแรกนั้นตัวป้อนหนัก สาเหตุป้อนหนักเข้าเลยบ่สะอาด พอเขาป้อนน้อยปุ๊บ มันบ่อัดกับตัวลูกโม่จ้ะว่ะ มันจะลงเฉพาะเม็ดอ่ะเพียงกับลานปุ่นเนี่ยแต่ถ้าอัดหนักปุ๊บมันอัดกันนี่มันอัดกันมันก็ยังเพียงฮักเป็นกี้เป็นก้อมกะ
เอาสอดไปอีก่อนสอดให้มันเม็ดเขาออกเกือบหมดก่อนก่อยปล่อยมันไป
ผม <laughs> อยู่ใส่อยู่ใส่อยู่ใส่แล้ว
อันนี้คือมัน
แต่ใส่น้อยมันเป็นอย่างไรวะ
นี่ใส่กำเภยนี่ แต่เขาบ่ใส่หมดนะเขาก่อยบันเขาไปเรื่อย
ผมกลับมาหมออีนี่แล้วก็อัน
ๆโอ้นี่ เอาเป็นเผาเฮ้ยนี่ แต่เขาบ่ใส่ทั้งหมดนะเขาก่อย มันเสียเวลาเขาอะ เวลาเขาป้อนนี่เขาก่อยไป
อ่ะเอาเลย ดึงนะ
เอาเลย
อันนี้บ่หวานบ่หวานหมูลูกกิ้งนี่บ่หวานเนาะ
มันจะเป็นขึ้น
อ๋อ ถ้ามันเต็มเพมันดันกัน แต่อยู่บ่ได้นี่บ่หวานเนาะ นะครับ เดี๋ยว เราไปดูข้าวกันครับว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ ก็ผมว่าน่าจะพอๆ กันนะผมว่า กับเครื่องไอ้ ชั้นเดียวที่ผมใช้อยู่อะครับ ความสะอาดก็น่าจะพอๆ กันครับ ก็เครื่องจักรทุกอย่างครับ ก็มีข้อจำกัดในการใช้งาน จะใช้งาน ได้ มีประสิทธิภาพมากแค่ไหนครับ ก็อยู่ที่ คนใช้ครับ ต้องหาเทคนิคหรือวิธีการที่จะ ทำให้ไอ้ตัวเครื่องจักรที่เราซื้อมาครับ ตอบสนองความต้องการของเราได้มากที่สุดครับ